แมงวันเนี่ยกิโลละ
กิโล 20,000ค่ะ
20,000เรามาถึงในยุคที่ขาย
ขายไข่
ไข่แมงวัน
กิโลละ20,000ค่ะ
กิโล 20,000แล้วผมอยากรู้ว่าเขาเอาไข่แมลงวัน
ค่ะ
ไปทำอะไรกันขายกิโล 20,000
นี่ค่ะ อาหารแสนอร่อยค่ะ ไม่ต่อยค่ะไม่มีพิษไม่สร้างเชื้อโรคใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
ไอ้เนี่ย โอ้ย พี่กุ้งครับพี่กุ้งบอกว่ามันคือ แมลงวันแต่ผมเห็นว่ามีเขาเราคุยเรื่องนี้จริงเหรอขั้นตอนแรกเลยครับพี่กุ้งอธิบายทีครับว่าเราทำยังไงเราจะเอาแม่พันธุ์มายังไง
ค่ะ
แสดงว่าถ้าผมจะเอาไปเลี้ยงเป็นอาชีพ
ค่ะ
ก็ได้เอาการกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้เป็นกระบวนการเก็บไข่ค่ะ
ขอดูเก็บไข่หน่อยครับมา
ค่ะ ตอนนี้จะเป็นแผ่นไม้ที่เราเอาไว้ให้ตัวพ่อแม่เขามาวางไข่นะคะ
อุ้ย
ค่ะ
อันนี้ตรงนี้ป่ะที่ว่ากิโลละ
ค่ะตัวนี้ค่ะกิโลละ20,000กรัมละ20 บาทค่ะ
20,000 กรัมละ 20 บาท
ค่ะ
ก็พันกรัมก็ 20,000
1,000 กรัม 20,000ค่ะ
เขาขายไข่แมงวันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอย่างที่เห็นประมาณนี้ก็ตรงนี้ก็ประมาณ10 กรัมค่ะ
อุ้ย10 กรัมก็
200ค่ะ
ไข่แมงวัน10 กรัมที่เราคูด
ค่ะ
อย่างเงี้ย200
ใช่ค่ะนี่เราเพิ่งเก็บแค่ได้ส่วนเดียวนะคะ
โอ้ดูดิ
นี่เรายังมีอีกเยอะมากเลยค่ะ
โอ
อย่างห้น้าวันนี้ค่ะก็คิดว่าน่าได้จะได้ประมาณสัก
นี่
200 กรัมได้
ก็คือให้เขามาวางไข่เองนี้เลยเหรอครับ
ค่ะวางไข่เองค่ะแต่ว่าในกระบะด้านล่างตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นกระบะที่เราใส่หัวอาหารซึ่งมีกลิ่นเปรี้ยวๆไว้นะคะหัวอาหารนี้คืออาจจะเป็นลำนะคะ ผสมกับกล้วยหรือสับปะรดค่ะขยำกันหรือถ้าไม่มีลำเนี่ยใช้ผลไม้รสเปรี้ยวใช่ค่ะ
อ๋อ ให้ไปมีรสเปรี้ยว ให้เพื่อเขาจะให้เขาเกิดอาการอยาก
เขาก็จะรู้สึกหอมๆอยากมาวางไข่ว่าถ้าเกิดเขาวางไข่ลูกเขาจะมีอาหารนะคะ
อันนี้ครับผมขอเอามาดูสักหนึ่งแผ่นได้ไหมครับ
หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะ
เขาจะมุดเข้าไปในช่องไม้เองเหรอคะ
ค่ะเขาจะนี่ค่ะ
แสดงว่าเขาชอบที่มืด
นี่เขากำลังวางไข่นะคะเขาจะแหย่ตูดเข้าไปในซอกไม้ค่ะ
นี่แมลงวันใช่เหรอครับ
ค่ะเราต้องเรียกให้ถูกก็คือเป็นหนอนแมลงวันละคือเป็นแมลงวันลายค่ะ Black Soldier Fly นะคะ
โอ
คือถ้าเรียกว่าแมลงวันนะคะ
้
บุคคลโดยทั่วไปอาจจะสับสนว่ามันคือแมลงวันที่ไปเจาะผลไม้
โอ้ โอ้
ก็คือแมลงวันทองตัวนั้นนะคะหรือแมลงวันบ้านซึ่งตอมอาหารนะคะแต่ตัว้นี้เขาคือแมลงวันลายค่ะซึ่งไม่ยุ่งเกี่ยวกับอาหารนะคะไม่มีเชื้อโรคค่ะเพราะว่าเราก็ได้ไปเรียนรู้จากมอแม่โจ้นะคะ
ใช่ใช่ โอ เมื่อกี้ ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีของมหาลัยขอนแก่นนะคะก็ส่งเสริมให้เกษตรกรนะคะเลี้ยงตัวนี้ค่ะเพื่อลดต้นทุนอาหารสัตว์ลักษณะ
อ่า อ่า เนาะ
ของขาเขาจะเป็นขาดำขาวค่ะค่ะเขาจะมีสีดำขาวค่ะแล้วลำตัวยาวค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ต้องใช้แบบนี้เท่านั้นนะไม่ใช่ไข่แมงวันอย่างนั้นนะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะบางครั้งเราเรียกเขาเป็นหนอนรักโลกก็ได้นะคะเพราะว่าเขากำจัดขยะอินทรีย์แล้วก็ตัวของเขาใช้ประโยชน์ได้
นะ หนอนรักโลก
100% ค่ะในวงจรชีวิตเขาไม่มีอะไรที่เสียประโยชน์เลยค่ะอย่างเมื่อสักครู่นะคะที่เราได้ไปเก็บไข่หนอนมานะคะเราก็จะมีการอนุบาลนะคะ
ครับ
ก็คือการผสมอาหารเลี้ยงลูกหนอนนะคะ
ครับ
ในอาหารเลี้ยงลูกหนอนเนี่ยค่ะเราก็จะมีลำนะคะ
ครับ
มีตัวน้ำตาลนะคะวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ
ครับ ครับ
สองตักอันนี้นะคะจริงๆแล้วตักพูนๆเนี่ยมันก็ใกล้เคียง1
สองตัก อ่า
กิโลค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ใส่น้ำตาลไปประมาณสัก50 กรัม
ครับ
ค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ผสมน้ำค่ะแล้วก็
อ๋อ
การผสมน้ำเนี่ยต้องให้เขามีความเหลว เหมาะสมนะคะ เพราะว่าถ้าเขาแห้งเกินไปเนี่ยค่ะ เราต้องอนุบาลเขาไว้ประมาณ10 ถึง 12 วันนะคะ
อืม
ค่ะ ถ้าเขาแห้งเกินไปเนี่ยอาหารมันด้วยตัวหนอนนะคะ พอโตขึ้นนะเขาจะขยับตัวกันนะคะ อาหารจะแห้งค่ะ
อืม อืมอันนี้คือทำอาหารเลี้ยงตัวอ่อนแล้วเนอะ
ค่ะ เลี้ยงตัวอ่อนค่ะ
ครับนี่
จากไข่ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าเราอนุบาลไว้ค่ะ ประมาณ 3-4 วันค่ะ เขาจะออกมาเป็นตัวเล็กๆค่ะ
อ่ะครับ
เวลาเขาออกมาเนี่ย พอหลังจากที่เขาออกหมดเนี่ยข้างบนมันก็จะมีเศษไข่อยู่นะอันคือเปลือกไข่ตะแกรงหรืออะไรก็ได้ค่ะ
ครับ
ที่รองไว้เพื่อไม่ให้ไข่เขาสัมผัสกับอาหารค่ะ ถ้าไข่เขาโดนอาหารโดยตรงเนี่ยค่ะ
อ๋อ
จะทำให้ไข่เขาเสียนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็วางเพื่อเนี่ยค่ะ ไม่ให้ไข่เขาสัมผัสกับอาหารโดยตรงนะคะ
อ
ตรงนี้เราก็ใช้ใบไม้หรือใบตองอะไรก็ได้ค่ะ
ืม
จากธรรมชาติพอ 3-4 วันเขาจะออกมาเป็นตัวลูกหนอนค่ะ
อืม ครับ
แล้วเราก็จะอนุบาลเขาไปอีกประมาณ10
อืม
ถึง 12 วันนะคะ
อ๋อโหกินมะเขือกินกล้วยกิน
ค่ะอย่างตัวนี้นะคะ <laughs>
ใช่ไหมช่วงแรกก็กินแบบนั้นก่อน
ช่วงแรกก็กินแบบอาหารเด็กๆค่ะ
เนาะ อันนี้อะไรครับ ที่เป็นลูกหน่อเล็กๆเขาอยู่ในนี้กินนี้กันอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะเขาจะเริ่มโตขึ้นมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย โอ้
นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราแหวกเยอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย
ๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ
เอา เออสดชื่นก็ยังไงก็รู้นะครับเอาไปทำอะไรนะก็ดูไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เราดูการเลี้ยงก่อนแล้วดูว่าการใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้กี่อายุกี่วันครับที่เขาต้องกินแบบนี้ครับ
ตัวเนี้ยค่ะ ก็ประมาณ1 อาทิตย์ค่ะดูแล้วเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยเขาจะกินจนมันเป็นเกือบจะเป็นผงเลยค่ะ
มันเห็นตัวแล้วใช่ไหมครับ
เพราะว่าตัวเขาสร้างความร้อนที่แฉะๆตอนนี้จะแห้งค่ะ
คือกลายเป็นแบบเขากินจนเหลือแต่แบบเป็นผงแล้วกลายเป็นอ๋อนี่ไง
ใช่ เนี่ยเขาจะกินเป็นผงขนาดนี้เลยค่ะ ค่ะแต่จริงๆแล้วตัวนี้ถือว่าแห้งไปนิดหนึ่งค่ะเพราะ
อ๋อ โหเนี่ยเขา กินอาหารตะเกียจนเป็นผงจนเราเห็นตัวแบบนี้
ใช่ค่ะ นี่เราก็แบ่งใส่กระบะมาค่ะ
ครับ
จากกระบะเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
ครับ
จะแบ่งได้อีก10 ถึง 15 กระบะนะคะ
โอ้ย
เพราะว่าเขามีปริมาณตัวที่เยอะมากนะคะ
เดี๋ยว1 กรัมเนี่ยได้กี่ตัวพี่กุ้งเคยนั่งนับไหม
หนึ่ง <laughs> ยังค่ะประมาณการว่า1
ยัง
กรัมเนี่ยได้2 ถึง 3 กิโล
2-3 กิโล
ใช่ค่ะขึ้นอยู่
คุณพ่อเคยนั่งนับไหมครับ
<laughs> ค่ะ ขึ้นอยู่กับอาหาร
ฝากทีนะครับผมอยากให้เป็นความรู้1 กิโลได้กี่ตัวเดี๋ยววันนี้ฝากนั่งนับหน่อยนะครับ
โอ้ยสงสัยต้องนับด้วยกัน
ให้ผมนะ
ช่วยกันนับจะไวขึ้น
ไม่เป็นไรเรื่องพวกนี้เราลืมกันไปก่อน <laughs> ขั้นตอนต่อมาครับ
ค่ะ นี่ค่ะ เราก็พอเราแบ่งเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เติมอาหารให้เขาค่ะ แต่ไซส์เนี่ยค่ะเขากินอาหารที่เป็นชิ้นได้แล้วนะคะ
ครับ ครับ
ด้วยแต่เขาก็จะค่อยๆกินนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ เราก็จะเพิ่มอาหารให้เขา
คือคำว่ากินอาหารเป็นชิ้นได้แล้วเพิ่มอาหารให้เขาคำนี้หมายความว่าเราไปเอาผลไม้ที่ในสวนลุ่งๆหล่นๆมาให้กิน
ได้ค่ะ นี่ก็เป็นขนุนที่เขาเรียกว่าไม่ทันได้ขายคือเขาเสียก่อนหรือแบบไม่ได้ไซส์ตกไซส์ค่ะ
อ่า อ่า
ของที่ในสวนของเราค่ะ พอดีเราทำตัวรีสอร์ทด้วยก็คือทำเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ครับ
เวลามีลูกค้าเข้ามาก็จะมีทานอาหารเวลาเสร็จอาหารเหลือนะคะนี่ก็คือเขาก็จะกินเศษอาหารทิ้งทุกอย่างค่ะ
ครับ เขากินเศษอาหารที่เหลือทิ้ง จัดการอาหารเราได้อีก
จัดการอาหารได้หมดเลยค่ะ เศษมะเขือเศษกล้วยเศษมะละกอนะคะเนี่ยค่ะ จริง ๆ ถ้าเราเลี้ยงอาหารนะคะ ไซส์นี้นะคะเขาก็กินนะคะเขากินไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่เลยค่ะ
อืม
แต่ไซส์ที่เราชอบนำไปเลี้ยงเนี่ยจะไซส์ประมาณ ประมาณ4สัปดาห์ค่ะ3-4สัปดาห์ขึ้นไปค่ะเพราะว่าเขาจะได้ปริมาณค่ะเขาเรียกเนื้อได้แล้ว ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ อาหารแสนอร่อยค่ะ
โอ้โหอาหารแสนอร่อย
ค่ะเขากิน อาหารอินทรีย์ทุกชนิดเลยค่ะ ค่ะก็
ที่กินในตัวลำผสมนั่นนะครับ 10 ถึง12 วัน
ค่ะกินตัวรำผสมในตัวแรกใช่ค่ะพอหลังจากนั้นเนี่ยเราเห็นตัวเขาโตพอสมควรเนี่ยแล้วตัวเขาจะค่อนข้างแน่นมากในกระบะอนุบาลค่ะแล้วก็แยกเข้ามาค่ะแล้วก็เติมอาหารให้เขาแล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ตัวที่เขา
ครับ ครับ แยก โชว์ตัวอีกแล้วเหรอ
ค่ะโชว์ตัวอีกไซส์หนึ่งค่ะตัว
โชว์ตัวกันอีกแล้วไซส์นี้ไซส์อะไรครับ
ค่ะ ไซส์นี้เป็นไซส์ที่เรานิยมไปเลี้ยง สัตว์กันนะคะหมายถึงเลี้ยงไก่อะไรค่ะเพราะมันเป็นไซส์ที่ตัวเขาใหญ่แล้วค่ะจะมีปริมาณเนื้อค่อนข้างเยอะค่ะ
อันนี้คือบางคนน่ะเขาจะซื้อแบบนี้ไปใช้งานเลยอย่างเงี้ยครับซื้อไซส์นี้เลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็ปกติเขาก็ขายกันอย่างนี้แต่เดี๋ยวบอกที่นี่เขาทำใช้เองนะโอ้โหมั้นจักรจีดีนะครับ
ปกติเขาขายกันค่ะ ค่ะโอ ย ฟินดีไหมคะมีกระจึบกระจึบที่มือ
คุณจะคล่อง
<laughs> เพราะเขาช่วงนี้เป็นไซส์ที่เขาแข็งแรงแล้วเขาจะ ชอนไชเก่งหมายถึงเขาหนีแสงเขาไม่ชอบแสงเขาจะหา
โอ้จักรจี้แต่ก็ไม่ได้กันนะจักรจี้
<laughs> ค่ะไม่ได้กัดค่ะเขาแบบพยายามหา
กิโลละเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ก็ประมาณ400ได้ค่ะ
โลละ400
ใช่ค่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเจ้านะคะอันนี้ก็ขึ้นลงตาม
ผมลืม
demand supply ค่ะตอนนี้ประมาณใกล้เคียงเดือนแล้วค่ะ
1 เดือนแล้วไงต่อครับ
เพราะเขาเริ่มจะเข้าสีน้ำตาลแล้วกลายเป็นสีดำค่ะ
แล้วต่อมาครับนี่
ค่ะ เราปล่อยไว้ค่อนข้างจะเป็นตัวดำเยอะค่ะ ค่ะตัวเนี้ยเราจะร่อนขี้หนอนออกแต่กระบะเนี้ยมันจริงๆมันแฉะไปนิดนึงค่ะเราก็เลยเอาไว้ก่อนค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พอเราร่อนเสร็จแล้วนะคะ
ครับไซส์เนี้ย
ไซส์นี้เขาจะเริ่มเก็บเป็นดักแด้ซึ่งพอเราคัดสะอาดจะเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ครับนี่
ค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้จะคัดสะอาดค่ะเปลือกเป็นเปลือกค่ะ
อันนี้ทำอะไรอะครับ
เป็นเปลือกของตัวหนอนค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นแคลเซียมค่ะ หรือ
อย่างนี้เอาไปเลี้ยงไก่แน่เลย
เรา เลี้ยงไก่ได้ทำปุ๋ยได้ผสมในดินปลูกได้เขาจะให้ความร่วนซุยแล้วก็เขามีแคลเซียมในตัว
ครับ
ค่ะตกลงคือ zero waste ค่ะคือตัวของ Black Soldier Fly หรือหนอนแมลงวันลายนะคะเขามีประโยชน์เด่นในหลายข้อนะคะ
ครับ
ที่เด่นข้อแรกเลยค่ะเขาช่วยย่อยหรือกำจัดขยะอินทรีย์นะคะ
ครับ
ค่ะถัดมาของเขาเนี่ยเขาให้ปุ๋ยค่ะเขาให้ปุ๋ยซึ่ง สามารถนำไปบำรุงต้นไม้ได้เลยค่ะแล้วก็เราจากที่เราเลี้ยงด้วยเขากินอาหารรวมอะค่ะเขาค่อนข้างมี
สารอาหาร
ธาตุอาหารหรือสารอาหารค่อนข้างเยอะค่ะจากผลการวิจัยของโมแม่โจ้ค่ะ
เอามีตรงนี้เลยนี่
มีตรงนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะโปรตีนเขาสูงตัว
แมงมันโปรตีนสุดยอดเลยนะ
สูงที่สุดค่ะ
แล้วก็มาตัวเนี้ย
ค่ะตัวหนอนแม่โจ้หรือตัวหนอนแมลงวันลายคือเราก็เลยเรียกเป็นหนอนโปรตีนสูงค่ะเพราะว่าเขาให้ปริมาณ42
เนอะ
กรัมซึ่งชนะเนื้อไก่นะคะเนื้อไก่เนี่ยให้28 กรัมประโยชน์ข้อนี้นะคะคือตัวของเขาค่ะให้คุณประโยชน์ทุกอย่างนะคะแล้วก็การที่เราเลี้ยงหนอนเนี่ยค่ะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเลยนะคะไม่สกปรกไม่ก่อเกิดเชื้อโรคค่ะ
ครับ เชื้อโรค เอามาลดต้นทุนในสวนของเราในฟาร์มของเราใช้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาให้โปรตีน
แล้วมันช่วยได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งกำจัดขยะ คือมันได้เป็นลูกโซ่ที่เป็นวงกลมเลย